สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิว Lego Harry Potter Hogsmeade Village Visit นะคะ ก็ชุดนี้เขาก็จะทำออกมาเป็นร้าน Candy Store นะคะ แล้วก็เป็นร้านผับนะคะ ก็ในเซตนี้ก็จะมี เลโก้ด้วยกัน แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ชิ้นนะคะ ก็จะมี minifigure ให้ เจ็ด ตัวนะคะ ก็คือชุดนี้เขาก็จะทำเป็นสไตล์แบบว่าธีม winter หน้าหนาวนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบมีหิมะปกคลุม ชุดนี้คือชอบมากเลย เป็น เป็นชุดแรกของ Harry Potter ที่เริ่มสะสมเลยนะคะ เพราะว่าชอบธีมฤดูหนาวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบ Harry Potter ด้วย นี่อันนี้ก็จะเป็น figure ที่เขาให้มาในกล่องนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะก็จะมี wizard card มาให้สะสมด้วยกัน สี่ แบบนะคะ ก็จะมีเป็นแบบสุ่มนะคะ แบบสุ่มก็จะมีทั้งหมด สิบหก แบบ แล้วก็จะได้สุ่ม สี่ แบบ เรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะ เขาก็จะทำออกมาเป็นร้าน Honeydukes Candy Store นะคะ ซึ่งเป็นร้านขายลูกลูกกวาดขนมหวาน แล้วก็ส่วนอีกร้านหนึ่งก็จะเรียกว่าร้าน The Three Broomstick Pub นะคะ ก็จะดูได้ว่าการดีไซน์การออกแบบนะคะ ก็จะทำได้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เราชอบไอ้ตรงที่เป็นแบบเป็นหิมะแบบเนี้ย มันดูดูสวยดีนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นตัวพิเศษนะคะ Exclusive Minifigure ครบรอบ ยี่สิบ ปี Harry Potter นะคะ จะเป็นตัวรอนวิสลีย์สีทองนะคะ ก็จะมาพร้อมฐานแบบนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว มิสเตอร์ ฟลูม นะคะ ก็จะมาในชุดนี้นะคะ แล้วก็เป็นหมวกสีม่วงอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าให้สองแบบ หน้าแบบนี้นะคะ ตัวต่อมาก็คือ มิสซิส ฟลูม นะคะ มาในชุดสีชมพูม่วงสดใสนะคะ ก็จะมีหน้าแบบยิ้มสองแบบเลยนะคะ ตัวต่อมาก็คือ มาดามโรสเมอร์ดานะคะ ถือค้อนอยู่นะคะนี่ นี่อันนี้เป็นหน้าโกรธ แล้วก็เป็นหน้าธรรมดานะคะ ตัวนี้ก็ Professor McGonagall นะคะ ก็มีหน้าแบบหน้าดุแบบนี้ให้ ตัวนี้ก็สวยมากนะคะ ตัวนี้ก็ดีนโทมัสนะคะ แล้วก็ตัว Harry Potter นะคะ มาในชุดสีน้ำเงิน สเวตเตอร์สีน้ำเงินนะคะ อันนี้หน้าแบบจริงจังนะ นี่ เลโก้ชุดนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เรามาเล่นหลากหลายตัวมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเก้าอี้มานั่งให้ด้วยนะคะ การออกแบบร้าน Candy Store เขาก็จะทำเป็นโทนสีเขียวนะคะ หน้าต่างกับประตูก็จะเป็นสีเขียว ข้างหน้าร้านก็จะเป็นกระจกที่สามารถที่จะมองเข้าไปในร้านได้นะคะ ว่ามีขายลูกกวาดมีขายอะไรในร้านบ้างนะคะ ส่วนร้านผับนะคะ เขาก็จะออกแบบออกมาให้ค่อนข้างที่จะมิดชิดนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาล มีหน้าต่างสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างหลายบานเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นข้างในนะคะ ข้างในก็รายละเอียดเขาก็ทำได้ดีมากนะคะ ร้าน Candy Store นะคะ ภายในร้านเนี่ยก็จะมีมุมที่เป็นขายของนะคะ มุมแคชเชียร์ แล้วก็จะมีเชลฟ์ชั้นวางของที่จะมีลูกกวาดหลากหลายแบบ จะเห็นว่าผนังด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ลูกกวาดนะคะ แล้วก็มีขายขนมหวานลูกกวาดอะไรตรงเนี้ยตามชั้นน่ะเพียบเลยนะคะ มีหลากหลายแบบเลย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นผนังสติกเกอร์ที่เป็นรูปลูกกวาดเหมือนกัน ก็จะมีวางขนมหลากหลายแบบเหมือนกันนะคะ ส่วนพื้นนะคะ เขาก็จะทำให้เป็นสีขาวกับสีดำตัดสลับกันนะคะ ซึ่งให้มันตัดกับสีของพวกลูกกวาดที่อยู่ตามเชลฟ์ค่ะ ส่วนชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นชั้นที่ไว้เก็บของ แล้วก็เป็นชั้นที่ทำลูกอม ทำขนมนะคะ ก็จะมีหม้อสีดำมาให้ แล้วก็จะมีกล่องสีเหลืองเก็บของ แล้วก็เป็นถังสีน้ำตาลนะคะ ก็ชั้นนี้เขาจะเป็นชั้นที่ไว้ทำขนม แล้วก็จะมีห้องเล็กๆข้างในนะคะ ส่วนร้านผับก็จะมีสองโซนนะคะ จะมีโซนเคาน์เตอร์ แล้วก็จะเป็นโซนโต๊ะทานอาหารตัวยาวนะคะ นี่ แล้วก็บริเวณชั้นสองเนี่ย ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟาสีเขียว แล้วก็จะมีเตาผิงนะคะ แล้วก็มีทีวีด้วย นี่ก็จะเป็นโซนพักผ่อนชั้นสองนะคะ ทำรายละเอียดออกมาได้ดีนะคะ นี่ เป็นมุมแบบพักผ่อนหย่อนใจ โซนชั้นหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีเป็น butter beer ให้ แล้วก็จะมีครัวซอง แล้วก็มีแก้วไวน์ให้นะคะ นี่จะเป็นโซนเคาน์เตอร์ ก็จะมีขวดไวน์ มีบัตรมีขาย butter beer นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในร้านโดยรวมทั้งสองแบบนะคะ ก็คลิปต่อไปจะรีวิวของเล่นอะไรอยากให้ทุกๆคนรอติดตามด้วยนะคะ